วันนี้นะคะแพรจะพาทุกคนไปทานร้านอาหารญี่ปุ่นที่ปลาดิบสดมากไม่คาว และมีเมนูฮงมากุโร่ที่เป็นทูน่าครีมน้ำเงินซึ่งหาทานยากด้วยนะคะที่กล้าบอกว่าสดมากนะคะเพราะเขาเป็นบริษัทซัพพลายเออร์ที่นำเข้าปลาจากประเทศญี่ปุ่นส่งให้ร้านอาหารญี่ปุ่นชื่อดังทั่วประเทศเลยค่ะ ร้านชื่อว่าร้านอาหารญี่ปุ่น Doraya ซึ่งร้านนี้นะคะจะตั้งอยู่ที่ชั้น 2 ของ Neighbor 24 สุขุมวิท 24 เลยค่ะ และเมนูที่มาเราต้องสั่งนะคะ ก็คือชุดข้าวเนงิโทโร่กับชุดสเต็กฮงมากุโร่ค่ะ แล้ววันนี้แพรสั่งมาแบบ top ไข่ออนเซ็นกับ top อิคุระด้วย ซึ่งไข่ออนเซ็นนะคะ พอฉีกออกมาก็คือไข่เยิ้มแบบนี้เลยค่ะ และข้าวของที่ร้านนี้นะคะ จะมีทั้งแบบข้าวซูชิแล้วก็ข้าวญี่ปุ่น และเวลาทานนะคะ แนะนำให้เอาโชยุทำเองของที่ร้านมาผสมกับวาซาบิ คนให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วก็ราดลงไปบนปลาแบบนี้เลย ซึ่งตัวเนงิโทโร่นะคะ จะเป็นฮงมากุโระที่เอามาสับจนละเอียดนะคะ ตัวปลาคือละมุน creamy แล้วก็ไม่คาว แต่ถ้าใครชอบหอมๆแนะนำให้จัดเป็นแบบสเต็กค่ะ เขาจะมีการ sear ข้างนอกให้พอสุกนะคะ ส่วนข้างในจะยังเป็นปลาดิบอยู่ และบนตัวสเต็กปลานะคะ เขาจะราดซอสมาให้แล้วค่ะ ตัวซอสมีความละมุนยิ่งกินคู่กับข้าวจุ่มกับไข่ออนเซ็นนะคะ บอกเลยว่าฟินมากและที่ร้านนี้นะคะ เขาไม่ได้เด่นแค่ฮงมากุโระค่ะ อย่างพวกข้าวหน้าปลาดิบรวมนะคะ ก็ดีงามไม่แพ้กันเลย และในเซตนะเขาก็จะให้มาทั้งไข่ตุ๋นซุปมิโซะเครื่องเคียงวาซาบิ ซึ่งไข่ตุ๋นเขาอร่อยมากค่ะทุกคนเพราะไข่ตุ๋นนะคะมีความนุ่มแต่แน่นนิดๆแล้วก็รสชาติเข้มข้น ส่วนซุปมิโซะนะคะ ให้สาหร่ายมาเยอะดีเอาไว้ซดล้างปากได้เลยค่ะและถ้าใครชอบทานซาชิมินะคะ ปลาที่นี่ก็คือไม่ผิดหวังแล่มาชิ้นหนา อย่างนี้แพรสั่งเป็นฮงมากุโระ3อย่าง ในเซตก็ได้โอโทโร่อากามิแล้วก็เนงิโทโร่แบบสับและในจานนะคะก็จะมีสาหร่ายมาให้แบบนี้ด้วยค่ะ แล้วก็เอามาห่อกินกับปลาได้เลยนะคะ แล้วจากนั้นนะคะเราก็จัดซูชิฮงมากุโระ3ชนิด มีทั้งโอโทโร่ชูโทโร่แล้วก็อากามิเลยค่ะ แล้วปลาเขาแล่มาค่อนข้างหนานะคะ พอกินกับข้าวคือพอดีพอดีกันเคี้ยวได้เต็มคำแบบนี้เลยค่ะ ถ้าใครอยากลองกินนะแนะนำให้มาช่วงมื้อกลางวันวันจันทร์ถึงศุกร์เลยค่ะ เขาจะมีโปร lunch set นะคะ ราคาเบาๆ แล้วก็มีบริการชาเขียวข้าวคั่วทั้งแบบร้อนแบบเย็นให้ทานได้แบบไม่อั้นเลยนะคะ คุ้มมากส่วนจานนี้นะคะ เป็นไก่ทอด Doraya ปกติเขาจะมีอยู่ในชุด lunch set ด้วยแต่วันนี้แพรสั่งแบบจานเดี่ยวนะคะ ไก่ทอดแป้งกรอบนอกข้างในเนื้อชุ่มฉ่ำที่จะบอกว่าสลัดในจานไก่ทอดเนี่ยก็คือผักสดกรอบราดน้ำสลัดญี่ปุ่นรสชาติอมเปรี้ยวสดชื่นดีมากๆค่ะและชามสุดท้ายที่จัดนะคะ เป็นสลัดซีฟู้ดใครชอบสลัดและปลาดิบรวมกันนะแนะนำให้จัดเลยชามใหญ่กว่าในรูปเยอะเลยค่ะ